ทาง Oppo มานานหลายปีจริงๆพรีเซนเตอร์ก็เป็น Oppo ก็เป็นตัวแรกๆเลย แล้วก็อยู่ในซีรีส์ของ Reno ตั้งแต่ Reno 2 ยาวจนไปถึง Reno 11 แล้วก็ผมว่า ตั้งแต่เริ่มต้นนะเขาก็จะค่อนข้าง blow เรื่องของการถ่ายรูปอยู่แล้วนะครับผมเรื่องของการถ่าย
อืม
portrait อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งในวันนี้นะมันก็ถูกพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะสำหรับ Oppo Reno 11 Series นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น Portrait Expert ตัวจริงนะครับผมแล้วก็ยังมีเรื่องของสีใหม่ด้วย แล้วก็เรื่องของความเร็วความแรงของตัว Oppo Reno 11 ด้วยครับ
มี feature อะไรที่พัฒนาขึ้นมาบ้างอ่ะกิน
เออ นี่ฟิวเจอร์
สำหรับ
ฟีเจอร์ก็จะมีเรื่องของถ่ายภาพเรื่องของความคมชัด
เออ
แล้วก็เรื่องของการถ่ายพวก bokeh flare ต่างๆอะไรเงี้ยหน้าชัดหลังละลาย ซึ่งหมายถึงว่า
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ก็อาจจะบางตัวก็อาจจะมีอยู่แล้วบ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ามันก็จะคมชัดขึ้น
ฮะ
มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงมีสีใหม่นะครับผมมีสีใหม่แล้วก็มี
อ่า
ชิปที่ดีขึ้นนะ เร็วขึ้นแรง
ฮะ
เร็วขึ้น
ขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
อ่า อยากให้คุณบิวกิ้น
ราคาเป็นไงราคา
เชิญชวนเลย
ราคาเขาเพิ่งประกาศเมื่อกี้ข้างในผมอยู่ดูไม่ทัน
เป็นยังไง อ๋อ เชิญชวนดีกว่าคุณบิวกิ้นเชิญชวนนิดนึงค่ะ
แต่ อ่า
ครับผม
ให้เป็นครอบครัว Oppo กัน
ได้ครับ ใครที่ชอบเรื่องของการถ่ายรูปนะ แล้วก็ เชื่อในแบรนด์ Oppo แล้วนะครับผมก็ฝากนะครับผม
ครับ
Oppo Reno 11 Series 5G นะครับผมฝากไปลองใช้ลองดูกันได้นะครับ
อ่า มี Oppo ก็มีกิน
มี Oppo ต้องมี บิวกิ้น ใช่
เออ
หลายคนด้วย
ล่าสุด
มีคนอื่นอีก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่
อ่ะเป็นไงฮะทริปพักผ่อนที่ญี่ปุ่น
นึกว่าจบแห้ง
อะไรนะฮะ
ทริปพักผ่อนที่ญี่ปุ่นเป็นไง
ทริป
ๆ
บ้างกิน
พักผ่อนญี่ปุ่นก็ผมว่าจริงๆ
อ่า
มันก็เป็นเหมือนช่วงที่ ปีแล้วเราก็ทำงานแบบต่อเนื่องต่อเนื่องมาอะไรเงี้ยครับรวมถึงช่วงปีใหม่ที่เราก็อยู่ทำงานด้วย อันนี้มันเหมือนเป็นทริปปีใหม่ของผมเหมือนกันที่มันอาจจะ delay กว่าช่วงปกติออกมาอะไรเงี้ยครับ ผมไป5 วันครับ5 วัน
เออ
ถือโอกาสไปดูคอนเสิร์ตด้วย
ดูคอนเสิร์ตจริงๆ อันนี้คือเป็นจุดประสงค์หลักเลย ก็คือตั้งใจจะไปดูคอนเสิร์ตครับ
รับงานคือเป็นงานฟลุก
งานฟลุก
งานฟลุก
งานฟลุกแต่จริงๆคือใจจริงอยากจะไปดู
เออ ไปดูคอนเสิร์ต
จะไปดูคอนเสิร์ตครับผม
คอนเสิร์ต พอเอ๋ย
เออ
คือ
ฟินไหมฟินไหมคอนเสิร์ต
รักอะไรรักอะไรในตัวศิลปินที่เราอยากจะต้องบินไปดูถึงที่นู่น
โอ้ ก็จริงๆผมจองไว้ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนที่เขาจะรู้ว่าเขาจะมาที่ราชมังคลาอะไรเงี้ยจริงๆผมว่า <laughs> แล้วเสร็จแล้วพอไปใกล้ๆจะไปผมก็ประกาศว่าเขามาไทย
อ๋อเอา
ก็จริงๆเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ผมว่า เราชื่นชอบในผลงานของเขาแล้วก็ตัวตนของเขาอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยสำหรับบรูโนมาอะไรเงี้ยเรา
อ่าใช่
ก็ดีใจที่ได้ไปดูเขาแบบจริง ๆ ครั้งแรกอะไรเงี้ยนี่เป็นการผมเพิ่งจะไปดูคอนเสิร์ตเขาครั้งแรกเลยครับ
เออเออ มีความฝันไหมว่าเราอยากจะแบบสักครั้งหนึ่งได้ขึ้นเวทีกับบรูโนมา
โอ้
เอาไหม
เป็นฝันที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ
ก่อนหน้านี้เธอเคยฝันไว้เธอยัง
เดวิดฟอสเตอร์
ใช่
เออคอสเตอร์เธอยังเคยขึ้นได้แล้วเลย
เราก็มาแล้วนะ
ฝันไว้ลึกๆฝันไว้
เออ
อ่า
ลึกๆฝันไว้ลึกๆถ้าเกิดขึ้นจริงก็จะเป็นบุญของชีวิตมากครับแต่ว่าก็
เออ
เออ
ไม่ฝันที่ไม่กล้าฝันแล้วกัน
เผื่อลูกค้าประสานให้ไง
โอ้ย เลย
มีใครฟังอยู่
เออ
ทำได้นะครับ ครับผม
เอออ่ะเหมือนเป็นช่วง Asia tour เหมือนกันเนาะพี่กิ้นเนาะ
เอออาแต่หลายคน
ครับ
งานเรามีทั้งแบบ fan meet
ครับ
แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับยังไงบ้างครับ
ยังไงครับ
ก็เดี๋ยวช่วงเนี่ยไม่กี่วันนี้ก็จะมีไป fan meet ที่มาเก๊ากับพีพีครับผม
ที่เบ เป็นการปิดแฟนมิตครั้งนี้เลย
ใช่ ก็เป็น Asia tour นี้ก็จะ route นี้ destination นี้ก็จะเป็นเหมือนที่สุดท้ายครับ
อ่า
อ๋อไปมากี่ประเทศแล้วครับพี่กิน
สำหรับมาเก๊า ก็หลาย หลายครับหลายประเทศหลายเมืองครับผมหลายประเทศหลายเมือง
อ๋อ อาทิเช่น
แต่
จำไม่ได้ก็จะมี หลายที่
หลายที่
มีโตเกียวโอซาก้าฮ่องกงฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
กงอ่า เออ ฮะ
ที่ไหนกัน
ที่ไหนอีกฮะ
โถ
โซลโซลเออ
โออา มานิลา
ลืมได้ไงเนี่ย
นั่นไง
มะนิลามะนิลาครับผมใช่
เออ
ก็ถือว่าเป็นการปิดจบ
ครับ
ทัวร์แต่หลายคนโฟกัสตอนไปเที่ยวว่าไปกับพีพี
เออ
ผมอาจะไปของผมอยู่แล้วเขาน่ะมันอยากจะตามมา
โอ้โห เขามาอาศัยตามเรา
เขาตื้อเธอเหรอเขาตื้อเธอเหรอ
อะไรนะฮะ เขาไม่ตื้อเขาจองเลย
โอ้
เหรอ
แล้วเขาก็เนียนๆแต่เขาจองไปก่อนเนี่ยมาเลยเหมือนผมมาตามเขาไป
เออ อ๋อ
อ่า
แต่ว่าผมมาจองตั้งนานแล้ว
เขาจองตัดหน้าเราเพื่อจะได้พูดได้ว่ากินอ่ะจองตามมา
กินตามไป
ใช่ผมตามไปหาเขาไง
อ๋อ
แต่ไม่ใช่นะผมมาจอง
แล้วมา
อ๋
ก่อน
เออ
อ
ใช่
เขาก็มาทำแบบว่าให้ภาพลักษณ์แบบนั้น
เขาอะไรอยากมาหาผมจริงๆแล้ว
โอ้
เราคิดว่าอะไรเราเพราะอะไรเขาถึงอยากจะมาหาเราพี่กิน
ทำไมเขาเรียนมาหาผมเหรอ
เออ
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ไปถามเขาดีกว่า
อ่า
ถามเขาดีกว่าไม่รู้เหตุผลมากมายของเขา
เออหลายคนถามเรื่องรูปคู่ว่าทำไมไม่ลงรูปคู่ให้เห็นกันบ้าง
เออ
อะไรนะฮะ
รูปคู่
ลูกคู่
รูปคู่เหรอ
เขาแซวว่า
ก็จริงๆผมว่าพอไปเที่ยวอะไรเงี้ย ผมก็พีพีจริงๆแล้วถ่ายรูปกันน้อยมากเลยนะ
เออ
เออ
แบบจริงๆแล้วรูปที่ลงมันเหมือนเป็นรูปที่แบบเดินเดินอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็คนนั้นสะกิดหันมาหน่อยอันนี้หันมาหน่อยอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วแบบพอเราอยู่ตรงนั้นมันเหมือนเราก็โฟกัสกับ moment ตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
moment ของเราสองคน
หลายคน
อ่า
นี่มีแบบผู้จัดการผมก็ไปแบบพีพีเขาก็พาเพื่อนไปพี่เบลสุพลก็ไปอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อเออก็เลยแบบว่าอยู่กล้องคนอื่นซะส่วนใหญ่
ก็ happy happy แบบเดินเที่ยวกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
เออเออ
อ่าเขาแซวแบบขำๆว่าไม่ลงรูปคู่ว่ากินไม่มีคิ้ว
อะไรนะ
เขาบอกกินไม่มีคิ้วเออเขาแซวมาพี่เนี่ย
เออ
ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าตั้งแต่ผมมี Oppo Reno
อ่า
นี่
11 Series 5G เนี่ยผม
เขาหมดบิวตี้หรอ
ไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น
เออ
เพราะว่า
เออ
เพราะว่าเขามีนี่ไงมีโหมด Retouch มีการปรับแต่งรูปอะไรต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยเป็นเหมือนพระเจ้าได้เลย
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
ดูถ่ายปุ๊บดูดีเลย
ดังจริงๆแล้วเบสพื้นนี่คือเป็นเทพบุตรอยู่แล้ว
อ่า
อ๋อ
พอเข้า Oppo ปุ๊บกลายเป็นมหาเทพบุตรเลย
โอ้
อันนี้คือเราไม่ต้องให้ใครชงเลยเหรอพูดเองได้เลย
มหาเทพบุตร
ไม่เลยผมพูดเองเออเอง
เออ
อวยตัวเองเดี๋ยว
เออ
เออ
ไม่มีใครชงแล้วไม่ได้พูด
อ่า
อ่ะพูดถึง
อ่ะ
New Year Resolution หน่อยพี่กิ้นเห็นบอกปีนี้เราจะ อะไรนะเราจะเริ่มหวีผม
ครับ
ทำบ้าน
<laughs> หวีแต่ว่าแล้วผมเป็นคนแบบผมแบนเนี่ยผมก็จะชอบแบบ
เออ
อ่า
ไดให้มันฟูๆไว้ก็จะดูดีกว่านิดนึง
เออมีอะไรอยากทำไหมคะปีนี้เห็นบอกมีงานแสดงด้วย
ก็ ช่วงเดือน4นะครับวันที่4เมษายนนี้ก็จะมีหนังที่จริงๆแล้ว
อ่าเชนี้
อาจจะรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็
เจนี่แฟมิลี่
ใช่ The Genius Family เป็นโปรเจกต์กับทาง
เออ
GDH ก็จะเข้าโรงเดือน4นี้ครับผมสำหรับงานแสดงแล้วก็
อ่า
โหจริงๆแบบมีเยอะมากเลยอะ New Year Resolution แต่ว่าเดี๋ยวถ้าบอกไปจริงๆแล้วผมมี
อุ้ย
plan จากตรงนี้รวมถึง พีพีด้วยนะเรามี plan กันไปถึงสิ้นปีแล้ว
เออ
โอ้โห
ว่าเราจะทำอะไรกันบ้างแต่ว่า
อืม
เออ
ก็ยังไม่ค่อยอยาก spoil เดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้น
เออ มีก็คิวเต็มแล้วดิ
อ่า
ก็ยัง
อ๋อ
ได้อีกเหรอ
มันแบบมันเป็นล็อกๆไงแบบช่วงเดือนนี้แบบ week หนึ่งตรงนี้
ล็อก มีช่วงว่างอยู่
week หนึ่งผมพร้อมรับงานตลอดทั้งปีครับผม
อ่าปีนี้มีความตั้งเป้าไหมว่าอยากจะแบบทำงานเพื่อจะไปทำอะไรคะที่เราโกยเงินโกยทองไปเนี่ย
บ้านรถที่ดิน
อะไรนะฮะ
บ้านรถหรือว่าซื้อพารากอน่ให้พี่กินไอยพี่พี
โอ้ยไม โอ้โห ไม่มีเลยครับไม่มีเลยเพราะผมรู้สึกว่า เหมือนพอเราเริ่มทำงานมาระยะเวลาหนึ่งถึงตรงนี้ผมรู้สึกว่า
อืม
ใน step เนี้ยที่พอเราออกมาเปิดค่ายตัวเองเราเริ่มที่จะ
ค่ะ
select งานที่เราทำเองได้
เออ
สร้างงานที่เราอยากจะทำเองได้อะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วตอนนี้ความสนุกมันคือการทำสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆมากกว่าอะไรเงี้ยมันเลย
เออ เออ create งาน
เหมือนกับว่า งานที่ผมเลือกที่จะสร้างทำขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าการทำคอนเสิร์ตหรือต่างๆองค์ประกอบรอบนอกหรือแม้กระทั่งงานแสดงที่ทำอะไรเงี้ยมันเหมือนเราทำเพื่อที่จะเหมือน
อืม
fulfill ความสุขเราแล้วมันเหมือนทุกๆวันนี้มันเติมเต็มเราอยู่ในทุกๆวันอยู่แล้ว
เออ แต่เราเหมือนว่าอยากจะให้ผู้จัดการเราแบบวางคิวงานให้เรามีเวลาว่างไปพักผ่อนใช้ชีวิตนี่
อะไรนะฮะ
ที่เราบ่น
ก็
พูดดังๆหน่อย
ปีนี้ผมชิงล็อกยาวไว้แล้ว
อ๋อเหรอ
อ๋อ
คือช่วงเดือนไหนที่ผมจะไปนี่ผมล็อกข้ามเดือนข้ามอะไรไปแล้ว
แล้วมันอยู่นั่นเหรอ
ไปไหนอ่ะจะไปเที่ยวเงี้ยเหรอ
ก็ มีไปเที่ยวพักผ่อนบ้างสั้นๆไปดูคอนเสิร์ตบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่
อ๋อคือจองคิวตัวเองไว้ก่อนเลย
ล็อกไว้ก่อนเลยไปกับที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า เออเออ
ล็อกไว้กี่คิวคะปีนี้
ก็ยังไม่มาก
เออ
ก็ประมาณ 2-3 คิวอะไรเงี้ยครับผม
ก็วางไว้ว่างๆไว้
มีทั้งสั้นๆทั้งยาวๆอะไรเงี้ย
คิวละ 2-3 เดือน
โอ้โห
เอาหมดแล้วนะ
เดี๋ยวแบบ3-4 วัน 3-4 วัน
สามวันนะอ๋อโอเค
อ่ะ
ครับ3-4วัน
อ่ะ
เดี๋ยวนี้มีเครื่องบินเนาะลืมไป
มีเครื่องบิน
เออ
อ่ะกลับไป
ใช่
โอเค
โปรเจกต์ Chinese Family อีกทีหนึ่งโปรเจกต์
ครับ
เออ
ตอนนี้มันปิดจบไปแล้ว
ก็ถ่ายจบไปแล้วครับช่วงปีที่แล้ว
มันมีแค่ชื่อโปรเจกต์ชื่อหนังได้ไหมยังพี่กิน อ่า
<laughs> ประกบอยู่ไหนเนี่ย
ประกบอยู่แถวนี้แหละ
ไม่มา
ยืนแถวนี้
อ๋อ
อ่า
จริงๆก็เขายังไม่พูดเขายังไม่พูดแต่ว่าบางคนก็อาจจะรู้แล้วแต่
รู้แล้ว
อ่า
ว่า วันนี้ผมก็ได้รับการยืนยันมาว่ายังไม่
อ่า
ไม่พูด
พูดยังไม่พูดแต่ว่าถ้าอยากรู้ก็
อ่า
หาไม่ยากครับ
อ่า
เออฮะ
อ่า
หาไม่ยาก
อ่าตอนนี้
เราก็ให้เขาไปค้นหาเอาเหรอ
<laughs> หาไม่ยาก
เป็นโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างสำหรับพี่กินมันทุ่มเทพอสมควรเหมือนกันนะสำหรับ
เออ
ก็ผมว่ามันเป็นงานแสดงที่
การถ่าย
ที่มันทำให้เรากลับมารับงานแสดงได้แล้วกันหรือว่าผมไม่ได้รับงานแสดงตั้งแต่ช่วงแปลรักฉันด้วยใจเธอ
อืม
นานมากอืม
part 2 อะไรเงี้ยก็ประมาณ3ปี 2-3 ปีอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเราก็พยายามจะหางานที่เหมาะสมกับเราหรือว่างานที่เรารู้สึกว่าเรา passionate มากๆที่จะทำมันอยู่ตลอดแต่ว่า มันก็คืองานนี้แหละที่สุดท้ายแล้วมันเป็นเหมือนงานที่มันประกอบด้วยหลายองค์ประกอบที่มันตรงกับความต้องการของเราอะไรเงี้ยเป็นการเล่นหนังครั้งแรกเป็นการร่วมงานกับ GDH แล้วรวมถึงการที่พอเรา ไปคุยกับผู้กำกับพี่พัฒน์อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ inspiration อะไรบางอย่างมาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องรับงานนี้
อืม
จะรับยาวไหมพี่กิ้นงานแสดงหรือว่าก็แค่โปรเจกต์นี้แล้วปีนี้ก็มีแต่เพลง
อะไรเงี้ยครับ อาจจะมีครับอาจจะมี
รอมีอีก
แต่ความยากง่ายมันอยู่ไหนเพราะรู้สึกว่าเนื้อหนังมันก็ relate กับชีวิตส่วนตัวพอสมควรเหมือนกันพี่
ก็จริงๆเรื่องนี้ ผมว่าเส้นที่ยากที่สุดเลยของผมมันคือการที่พอผมไม่ได้แสดงอยู่อย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยการที่เราจะ กลับเข้าสู่โหมดของการเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยยิ่งด้วยจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ต้องการความเป็นธรรมชาติสูงมากอะไรเงี้ยคือเราต้องลงไปอยู่ในนั้นเหมือนลงไปมีชีวิตอยู่ในนั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่าพอยิ่งเราโตมากขึ้นอ่ะเราใช้ความคิดของเรามากขึ้นอะไรเงี้ยมันทำให้เรากล้าที่จะเชื่อหรือว่ากล้าที่จะทำอะไรน้อยยากมากขึ้นมันเลยเหมือนการที่ผมจะลงไปเชื่อสิ่งเนี้ยอันนี้คือเส้นที่ยาก ของผมแล้วก็เรื่องของ physical ต่างๆการลดน้ำหนักการแบบปรับเปลี่ยน character บ้างความแบบในเรื่องจริงๆผมก็จะมีความแบบ เหมือน บ้านๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันแบบว่าท่าทางมือไม้การเดินการพูดอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราก็ต้องไปเวิร์กช็อปเราก็ต้องไปหาเส้นนั้นของตัวละครที่สุดท้ายแล้วเป็นสิ่งที่งานนี้มองหาอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเราต้องลดทอนความเป็นเทพบุตรของเราลงให้ดูบ้านขึ้น
ใช่
ดูบ้านบ้านบ้าง
นี่ผมพยายามที่สุดแล้วนะเนี่ย
ยากไหมยากไหม
ทดสอบไหมอันนี้คือท้าทายความสามารถของคุณเลยอ่ะ
มาก
เออ
มากๆอันนี้คือพยายามที่สุดแล้วนะครับต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่ายังดูแบบ
ยังเป็นเทพบุตร
ใช่
ตายแล้ว
ใช่ขอโทษจริงๆครับ
เอาเถอะกิน
ใช่ไหมคนมันหล่อ
เออโอเค
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่
ะ
ครับ
กิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ